สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว somruedee meekaew วันนี้นะคะจะรับบทเป็นอสม.ค่ะ จะลงพื้นที่ไปให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ละแวกยะหริ่งนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้า ดิฉันเป็นอสม.ประจำอำเภอยะหริ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโควิด -19 หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด -19 นั่นเองค่ะ สาเหตุของโควิด -19 นะคะ เกิดจากสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสซาร์สโควี2 นักวิจัยพบว่ามีนิวคลีโอไทด์คล้ายกับเชื้อที่พบในค้างคาวในประเทศจีน จึงทำให้เกิดการสันนิษฐานว่าต้นกำเนิดของเชื้อไวรัสซาร์สโควี2 มาจากไวรัสที่พบในค้างคาว และเกิดการกลายพันธุ์จนสามารถแพร่จากสัตว์มาสู่คนได้ จนนำไปสู่การติดเชื้อจากคนสู่คนในที่สุดค่ะ และเชื้อไวรัสโควิด -19 มีมากกว่า 10 สายพันธุ์ สำหรับสายพันธุ์ที่แพร่ระบาดในไทยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ค่ะ ก็คือสายพันธุ์แอลฟา สายพันธุ์เบต้า สายพันธุ์แกมมา และสายพันธุ์เดลต้าค่ะ ในอาการของผู้ป่วยนะคะ มักจะมีคนที่แสดงอาการและไม่แสดงอาการ ถ้าคนที่แสดงอาการนะคะก็จะมีไอ ไข้ เจ็บคอ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นอาการเบื้องต้นค่ะ ส่วนในผู้ป่วยบางรายอาจจะพบอาการทางระบบทางเดินหายใจขั้นรุนแรง เช่น คออักเสบ ไตวาย ปวดบวม ซึ่งอาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะ ซึ่งการรักษานะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 กรณีค่ะ กรณีที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว ผู้ป่วยสีเหลือง แล้วก็ผู้ป่วยสีแดงนะคะ เริ่มกันที่ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวนะคะ คือผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อแต่ไม่มีอาการใดๆ หรือมีอาการไม่รุนแรง ก็คือมีแค่ไข้ น้ำมูก ตาแดง ผื่นขึ้น และไม่มีโรคประจำตัวอื่นนะคะ ก็จะถ่ายภาพรังสีปอดปกติ แนะนำให้กักตัวอยู่บ้านนะคะ เป็นเวลา 14 วัน โดยระหว่างนี้อาจจะให้ยาตามอาการนะคะ ตามที่คุณหมอแต่ละโรงพยาบาลเห็นสมควรนะคะ ว่าจะให้ยาชนิดไหนนะคะ ในการรักษาตามอาการค่ะ ส่วนสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงค่ะ แต่จะมีอาการเหนื่อยหอบหายใจเร็วนะคะ มีปัจจัยเสี่ยง อาการอาจรุนแรง เช่น มีโรคร่วมนะคะ ก็คือคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็อายุ 60 กว่าแล้วนะคะ ก็จะจัดเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองนะคะ เนื่องจากเป็นผู้สูงอายุค่ะอาจจะมีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรค หลอดเลือดสมอง โรคเบาหวานอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบุคคลที่มีน้ำหนักเกิน 90 กิโลกรัมค่ะ ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะก็ควรเข้าการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย 14 วัน แล้วก็จะมีคณะแพทย์หมู่แพทย์นะคะ จะให้ยารักษาตามอาการตามเหมือนกับบางคนนะคะ ก็จะมีโรคประจำตัว อาจจะใช้ตัวยาอื่น เนื่องจากไม่สามารถใช้ตัวยานี้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับแพทย์ ที่จะให้การรักษานะคะ ส่วนผู้ป่วยสีแดงนะคะ คือผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อย หายใจลำบาก เอ็กซเรย์พบปอดอักเสบรุนแรงนะคะ จะมีภาวะปอดบวม ความอิ่มตัวของเลือดน้อยกว่า 96% หรือการลดลงของออกซิเจนมากกว่า 3% หลังออกแรงของค่าที่วัดได้ในครั้งแรกที่ออกมา ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ ส่วนการป้องกันนะคะโรคโควิด -19 นะคะหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนต้องสวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ ไปยังพื้นที่สาธารณะนะคะ 2นะคะ เลี่ยงการใกล้ชิดและสัมผัสผู้อื่นนะคะ 3ค่ะ เลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นกลุ่มสีแดง สีเหลือง และพื้นที่ที่มีอากาศไม่ถ่ายเทนะคะ 4นะคะ ควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ทุกครั้งหลังสัมผัสวัตถุในพื้นที่สาธารณะนะคะ เช่นประตู หรือราวบันไดค่ะ 5นะคะ เลี่ยงการเอามือสัมผัสใบหน้าปากเพื่อลดการนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายค่ะ 6นะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกเท่านั้นค่ะ 7นะคะ เลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ 8นะคะ ไม่ควรอยู่ในพื้นที่ที่มี ประชาชนหรือบุคคลเยอะๆนะคะ เนื่องจากจะมีการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับคุณลุงคุณป้าผ่านทางวิดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จบการให้ความรู้เรื่องโควิด -19 เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันนะคะในฐานะที่เป็นอสมนะคะ ก็จะบอก ข้อควรระวังนิดนึงนะคะก็คือ การอยู่ในชุมชนนะคะ ถึงเราจะรู้จักคนคนนั้น อาจจะเป็นญาติเราอาจจะเป็นเพื่อนเรา แต่เราไม่สามารถที่จะไปสัมผัสหรือไปคุยกับเขาได้ตามปกติแล้วนะคะ เนื่องจากเราช่วงนี้นะคะ เราควรระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดค่ะ รักตัวเองรักคนอื่น และรักครอบครัวนะคะ ไม่นำเชื้อเข้าสู่ครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ